ถ้าหามันคือ ซอยกันได้เฮาภาคอีสานคือกัน
มันมีจังหวะของมันอยู่
เอานั่น
อันนี้ระยะพอ โอ้ยลืมไปละ
<laughs> ปรับสมองมาหาบัวบานเครื่อง
บ่ อันนี้ระยะพอพวกลูกหลานพวงลิงจอดที่ตัดต่อนิทานธรรมลำบ่สมความคุยยามเพิ่นถุยน้ำลายพอ หงพวงล้อคอยที่เอากาไปสอนโอ้ ความโบราณเพิ่นกล่าวเอาพวกคนเฒ่าเพิ่นว่ามา ปะสิ้นบ่ได้กินหนังบ่ได้ลองหนังสั่งกระดูกแขวนคอนิทานรออยู่ทางสุภาษิตเพิ่นคิดพอเดหนอชีวิตคนยอกยอลาคอเล็กกะบ่ปานเลย
เป็นไหนพอเป็นไหน
เอาเท่านี้ได้เนาะ
ใกล้เคียงอยู่หรอ
บ่ให้บ่เอ
เอาตัวผ้มมันจะดีใจแต่พอ
ย ไว้ดีตัวเนาะ
ผมสิพาเราไปนอนคืนน้ำเจ้า
เดี๋ยว ให้ผมถามเจ้าเนี่ยอายุจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
65
แม่บอกใส่ไม่
โอ
ปีนี่ละ
ก็ได้
้ ครับ65เป็นได้ผมอยู่ผม
เมทุ่มสิขุนเล่าขึ้นเสนเด้อเนี่ย
เป็นได้ปีหนึ่ง
ยินมาพอทรงเมทุ่มสิมาล่ำกับเล่าเด่นเสนเด้ ก็เลยฟื้นกันนี่
บ่แม่นหยังดอกอ้ายบ่แม่นหยังดอกอนุรักษ์ไว้
ตามอยู่ผมฟังอยู่
อนุรักษ์ไว้ซื่อๆดอกอ้าย
โอ้เราเป็น FC เจ้าอยู่ตัว
เออ
แล้ว
ความขยันดอก
เราเป็น FC เจ้า
ว่าซั่นละอ้ายว่าซั่นละ อันอยู่เมื่อยว่าดีบ่ว่าอยู่เดี๋ยวนี้
ได้เบิดตลาด
เฮ้ยเจ้าอยู่อำเภอหยังก่อนเดี๋ยวนี้ ให้ถามเนี่ย
อยู่โพนทองครับ
โพนทองโอ้ยผมก็พี่น้องอยู่พุ่นเด้หลายครับจังนี้
เจ้า กับข่อยเตรียมตัวไปนอนน้ำเหล้าสองคน
พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาแต่พุ่นละอ้าย
ยินว่าไม่บับสิไปว่าไปสองคนกับผม
ไปบ่
มันก็อยู่ต่อเขตต่อเขต
เดี๋ยวข่อยไปมื้อนี้เจ้าก็ฮู้ดอก
โอ้
ต่อเขตกาฬสินธุ์
บ่ก็บ่ได้ไปนอนน้ำเหล้าเดี๋ยวข่อยคนแปลกหน้าข่อยบ่เชื่อดิ
เออ
ซุ่มซี่ซุ่มหาเด้อเจ้า
งานศพลูกค้าอยู่นักกู้ล่ะจนค่ำ
โอ้
เอาเอาพ่อเดี๋ยวผมสิโทรหาพ่อเด้อ
โอ้
อยู่ใกล้โทรศัพท์ตลอดเนี่ยผมสิได้เข้าไปหาเล่าครับครับครับแล้วเจอกันพ่อครับครับสวัสดีครับ โศกเจ้าคือคักเจ้า
คักอยู่เนาะ
เราสิไปแนะนำเจ้า โอ้ โหโคตรใช่ปะ